ยืดขา เจ็บหน่อยนะ
เป็นอะไรนะ เจ็บขานี่ลองเลยนะคะ
ต้องลองขึ้นมาหน่อย
เหยียบชีเมนมาใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ตาย ลองขาข้างนี้ ลองขาข้างนี้ เตะหน่อยนะ ตัดกระดูกไง
นี่ครับข้างใน ข้างในลูก
อ้าวสามลูก ตรงไหนอ่ะ เมื่อย คว่ำเลย นี่ มีหมอนทองคำนะ ตรงไหน โอเค คว่ำเลย อ่ะ ชี้ด้วยตรงไหน ตรงไหนอ่ะ กดตรงไหนเอาเปิดเลยเอ้ยเหยียบเนี่ย เจเอาผ้าออกมาหน่อยพี่มองไม่เห็น เอาขึ้นไปอีกขึ้นไปตรงหมอนเลย ไหลขึ้นไปตรงหมอน โอเค ตรงไหน โอเค ขึ้นมานี่เอาขึ้นไปข้างหน้า เอาขึ้นไปข้างหน้า นี่ไง นี่เอาหัวขึ้นมา กอดหมอนไว้ หันหน้าไปทางนู้น อย่าดูจะเสียว ตรงนี้ใช่ไหม อย่าร้อง อย่าเก่ง ไป ไม่ต้องเก่ง อ่ะลุกขึ้น ขาตรง ขาตรง ลุกเลยลุกเลย ลุกเลย ลุกเลยหันไปทางนู้น หันไปทางนู้นสะบัดมือ ดีขึ้นไหม เบาลงไหม ยกขึ้น ยกขึ้น สูงแล้ว ยกขึ้นดีขึ้น หายยังไหม ดีขึ้นไหมเบาไหม เอาแค่ดีกว่าเดิมไหมข้อที่หนึ่งคำถาม เอ็นทาน <laughs> ดีกว่าเดิมก่อนที่มาไหมเนี่ย ฮะ ฮะสูงกว่าเดิม โอเคไหม ฮะ เอาถ้าหายแล้วนวดออกมาดิ happy ไหมล่ะดีขึ้นไหม ฮะ ดีขึ้นไหมอ่ะ ถ้าหายจะมาไหมลูกหายยังล่ะเนี่ย สูงขึ้นสูงขึ้นมันดีไหม ตามการแพทย์สูงขึ้นดีไหมยกสูงขึ้นกว่าเดิมดีไหมพี่ดี ดีหรือไม่ดียังตอบไม่ได้เลยคนไทยเนี่ยนะ คนไทยเนี่ย ภาษา สรุปแล้วดีหรือไม่ดี ดีกว่าเดิมหรือไม่ดี อ้าวดีกว่าเดิมชอบไหมอ่ะ พอใจนะ โอเคจบแล้ว